ให้กำลังใจน้องนะครับด้วยความรักความเมตตาที่มีให้กับน้องคนนี้นะครับและก็หลายๆท่านเรียกว่าเป็นลูกชายของท่านก็แล้วกันนะครับถือว่าเป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ครับเหมือนกับเพลงของน้องเพลงใหม่ๆเพลงนี้ครับลมใต้ปีกน้องจะอยู่ได้หรือว่าจะบินโผไกลไปได้แค่ไหน อยู่ที่พวกแม่ๆและพี่น้องของเราทุกคนครับที่จะช่วยกันหนุนช่วยกันทำให้นกน้อยตัวนี้ได้บินไปได้ไกลแสนไกลและก็นานแสนนานนะครับช่วงนี้นะครับคงจะได้เวลาแล้วสำหรับศิลปินที่ท่านรอคอยกันอยู่ครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ ผมจะบอกทุกท่านว่า สำหรับเด็กหนุ่มคนนี้ อุปสรรคมากมายใช่ปัญหา หนุ่มน้อยคนนี้ก็ฟันฝ่ามาจนได้ ด้วยจิตใจที่มุ่งมั่นเพราะฝันไกล เขาจึงได้เป็นแชมป์สองร้อยสมัย และได้ไปนั่งอยู่บนบัลลังก์ใจของทุกคน และนี่คือศิลปินแห่ง ที่เป็นหรือว่าเป็นลูกชายแห่งชาติของแม่ๆทุกท่าน สิ้นสุดการรอคอยตรงนี้ กับหนุ่มน้อย ซึ่งมีความมหัศจรรย์ในด้านน้ำเสียง ความสามารถไหวพริบปฏิภาณ มีครบทุกอย่างในตัวหนุ่มน้อยคนนี้ ปรบมือดังๆต้อนรับ ลูกชายแห่งชาติไรอัล กาจบัณฑิตครับ
รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับแบมือมามาเพียวรับทุกครั้งสตางค์แบงค์พัน
เสียงมาเสียงมา
โบราณท่านสอนหนึ่งในพรที่แสนยิ่งใหญ่คือความรักและความจริงใจที่เราให้แก่คนทุกคน หากเป็นเช่นนั้นขอแบ่งปันสิ่งที่คนจนเป็นของมาช่วยดลให้แก่คนทุกข์ใจ หากพอสมพรที่ขอพรวัดหลวงพ่อเงินจุดธูปเทียนขอความเจริญหลวงพ่อเจริญและหลวงพ่อใส หลวงพ่อสอนวัดมังกรและวัดพี่ไข่หลวงพ่อโตหลวงพ่อทันใจแม้ความไกลขอให้โชคดี ทุกที่ทุกวัน รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะ ครับแบมือมาฝากให้รักทุกครั้งสตางค์แบงค์พันจะจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองทุกงานโชคดีแบบนี้มีอันฝันเห็นอะไรขอให้เฮงเฮง รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่ทุกข์นะครับมีเงินให้น้ำมีทรัพย์มีสินที่ดินตัวเองแม่ค้าไม่ขายถ้าได้มาชมเพลงผมบรรเลงกลับไปขอให้คืนเพลงเทน้ำเทท่าลูกค้าแน่นแน่น ทางลงเรือจะขึ้นเหนือหรือว่าล่องใต้ขี่เครื่องบินหรือไปรถไฟให้ปลอดภัยในทุกทุกแดน ที่อกยกย้ายให้สดใสนะแม่เอวแอนใครๆก็ขอเป็นแฟนคุณแม่คนสวยหัวรวยพลันเฮง เฮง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  รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่ทุกข์นะครับแบมือมาฝากให้รักทุกครั้งสตางค์แบงค์พันจะจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองทุกงานโชคดีแบบนี้มีอันฝันเห็นอะไรขอให้เฮงเฮง รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่ทุกข์นะครับมีเงินให้น้ำมีทรัพย์มีสินที่ดินตัวเองแม่ค้าไม่ขายถ้าได้มาชมเพลงผมบรรเลงกลับไปขอให้คืนเพลงเทน้ำเทท่าลูกค้าแน่นแน่น รวยรวยปังปังนะครับใครยังไม่รวยขอให้รวยสมใจเฮงเฮงทุกคนนะครับโชคดีมีชัยคิดสิ่งใดสมหวังดังใจปอง รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่ทุกข์นะครับแบมือมาฝากให้รักทุกครั้งสตางค์แบงค์พันจะจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองทุกงานโชคดีแบบนี้มีอันฝันเห็นอะไรขอให้เฮงเฮง ไม่จนไม่ทุกข์นะครับมีเงินให้น้ำมีทรัพย์มีสินที่ดินตัวเองแม่ค้าไม่ขายถ้าได้มาชมเพลงผมบรรเลงกลับไปขอให้คืนเพลงเทน้ำเทท่าลูกค้าแน่นแน่น โชคดีแบบนี้มีอันจะทำอะไรขอให้เฮงเฮง
รวยรวยปังปังปรบมือดังๆเลยครับ